ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวได้ไปแต่ไรกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับฆาตกรอสูรเดโมกอร์กอนเนาะโดยผมจะมาลอง add-on ไล่ล่าที่ดีที่สุดของฆาตกรตัวนี้เนาะนั่นคือ add-on คู่นี้เนาะเป็นเครื่องในแมวกับแว่นของบราฟเนาะโดยความสามารถของเครื่องในแมวเนี่ยจะเป็นการเพิ่มหลุมให้เราอีกหนึ่งหลุมเนาะพร้อมกับให้เราฟื้นตัวเร็วขึ้นตอนที่เราใช้ skill พุ่งตีแล้วพลาดขึ้นเล็กน้อยเนาะซึ่งมันเทียบเท่ากับหัวใจดำอะแต่อันนี้คือมันเพิ่มหลุมให้อีกหนึ่งหลุมอะผมก็เลยเลือกอันเนี้ยซึ่งมันโอเคกว่า ส่วนแว่นตาของบาร์บเนี่ยความสามารถของมันก็เมื่อเราทำลายไม้ที่พับอยู่หรือประตูไม้ที่เราพังได้อะตัวเราจะฟื้นจากการ stun ไวขึ้นเล็กน้อยเนาะคือซึ่งมันดีมากๆเลยนะจากที่ผมลองดูมา มันทำให้เราสามารถพุ่งตีได้เรื่อยแถมพุ่งตีพลาดเราก็ฟื้นตัวได้ไวมีโอกาสให้เราแก้ตัวได้เรื่อยๆอะแล้วการที่เราพังไม้แล้วเราฟื้นตัวไวอะคือมันเหมือนมีกันตันในตัวหน่อยๆเลยนะคือมันเป็นการกดดันเซอร์ที่โคตรจะดีเลย คือเซอร์ที่กำลังโลกๆอยู่ดีไม่ดีเซอร์อาจเสียไม้ไป สามสี่ แผ่นในระยะเวลาอันสั้นเลยก็ว่าได้ ก็โอเคตามนั้นนะผมว่าผมพูดมากพอละเดี๋ยวเราเข้าดูกันในเกมดีกว่าเนาะ Let's go dude ด่านเขาออมอนอีกแล้วอ่ะ <laughs> เจอได้บ่อยในด่านเนี้ยเฮ้ยเกิดมาก็วางเลยฮะเราเกิดใกล้เครื่องนะจะได้แบบคุมโซนอะไรง่ายๆหน่อย แล้วก็วางตรงนี้ตรงใกล้บ้านใหญ่นี่กันหนึ่งอะเป็นหลืบตรงบันไดเนี่ยแหละ ทีนี้ไม่ต้องคิดเลยมากเริ่มมาก็แบบ ไล่วางลงวางหลุมไปก่อนจะได้แบบคุมเครื่องง่ายๆตอนอุ้ยโอ้โหนี่เป็นเสาวางไม่ได้ ตอนเจอแบบปั่นฟงปั่นไฟอะไรเงี้ยอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหไม่เจอใครเลย แต่ด่านนี้มันโล่งนะผมว่าผมโอเคกับด่านนี้มากเอ้ยนกบินนี่ไง มีคนเดินอยู่ขอบ map อะอันนี้สายขอบ map เหรอหรือว่าไงเอ๊ะยังไม่ต้องหาเราไล่ ไล่ที่ของมันไฟก่อนนะ เอ๊ะเป็นบ้านเล็กปะเนี่ยผมยังไม่ได้ดูบ้านเล็กเลยนี่หว่าคนปั่นเฮ้ยดูปั่นดิสุดเกิน จะเอาให้ได้ใช่ไหมเนี่ย ติ๊กโดดเลยอะ เฮ้ยโหโดดสั้นไป ง้างไวไปฮะฟาดหลังไปกันเลย แล้วกลับดูที่เครื่องนะผมว่าไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกน่าจะอยู่อีกคนหนึ่งอะ ก็เนี่ย เอ๊ะมีใครอยู่อะวางก่อนเลย เดี๋ยวเรามุดไปตรงบ้านใหญ่เนาะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ จะหนีไปอยู่กันปะเนี่ย เฮ้ยนั่นไงมีคนจากนั้นจริงด้วยเอ๊ะเดินกลับไปเลยฮะ อันนั้น คุยของหรือว่าไงหรือว่าปลาหิน หรือว่า เอ เอฟ เค น่าจะ เอ เอฟ เค ละไม่เฟซดังวะเนี่ย <laughs> เขาเด็ด เอ เอฟ เค ปิดเฟซก่อน วันนี้ตัวฟรีแล้วฮะตอนนี้ อะไรวะเนี่ยถามจริงโอเคไม่มีใครอยู่ใกล้อะจะมาเล่นแบบสนุกสนุกดันมาเจอคน เอ เอฟ เค ไม่มีใครอยู่ใกล้ในประเด็นอะ เอ๊ะถือเป็นโชว์ของผมนะที่ผมเจอคน เอ เอฟ เค น่าจะรอห้องนานมากอะจนแบบ พับจอไปเล่น Facebook ดู YouTube แล้วมั้งเนี่ย แต่เป็นคนอยู่บ้านใหญ่นะผมมาฝั่งนี้ดีกว่า ผมจะไม่มุดที่เดิมนะเดี๋ยวเขาแบบจับทางผมได้ เอ๋เพื่อน
Oh no.
เฮ้ยสวัสดีเมกเห็นปะคือเขาได้จับทางผมได้อะต้องมาแบบอีกฝั่งหนึ่งนะ โหยาวเลยคนนี้ ทำอะไรกันเดี๋ยวทำจริง อยากบูลลี่ผีเหรอหรือว่าแก๊งมือใหม่กันไล่คนนี้ดีกว่าต้นเกมเรา ไล่เขาไม่ทัน ไหนละ ไอ้วิ่งขึ้นบนยาวๆเลยวันนี้ ลงมาซ้ายขวาไหม มาเพื่อนผมฟื้นตัวเร็วนะมา คือเล่นในออนนี่คือเหมือนแบบใส่กันตันมาเลยเนี่ยคือจะแบบฟื้นตัวเร็วมากอะ เขาเด็ดล่ะอยู่ไหนอยู่แหละ อุ้มกันเลย ห้องวีตรงนี้ด้วยฮะ หวานแมวเลยอะ ไม่รู้เขาเด็กคนนั้นมาหรือยังอะ แต่คิดว่าน่าจะมาแหละ ไปเจ๊เอ๋ ยังยืนนิ่งอยู่เลยเขาไม่มา เขา เอ เอฟ เค เขาพับจอดู YouTube เกิน ถ้าลงมาอีกรอบเดี๋ยวผมจะปล่อยเขาแห้งกันนะ
Nope.
โอ้ยติดเครื่องดังแป้งให้ตายไหนละเจ๊เอ๋ ยังไม่สนเขาแล้วกันนะให้เขา เอ เอฟ เค นั่นไป ไอ้ ยึกยักซ้ายขวาปะเนี่ย จะวน safe zone วนไม้เปล่านะนี่มันแบบจุกลมคมกริบนี่หว่า เฮ้ยมาช่วยปะไม่มี เฮ้ยโอ้โหเดินติดอะไรเนี่ย เจเป็น ปล่อยแล้วนะนี่เรียกคนนี้ดีกว่า ถือแผนที่ด้วยนะโคตรเท่ นี่เอาว่ะ ลงมาซ้ายขวาฮะ ง้างต่ออะไรเห็นปะมันเหมือนมีกันตันเลยนะ อีเขายังบน เฮ้ยช่างมันไม่ได้ละ แล้วเขาเดี๋ยวคนนั้นมาอยากเนี่ยคิดว่าไหม <laughs> ลองแขวนดูกัน นี่ไง มีใครลงไปช่วยห้องวีเอ้ยยังมาแล้วเขามาแล้วเขาเดินแล้วฮะ เฮ้ จะสนุกขึ้นมาอีกนิดนึงอะ ใช่ออกมาปะเนี่ย ไม่อะเป็นเขาเด็กคนนี้ที่ลงไปช่วยอะมาเพื่อนมาผมไล่ยาวๆเลยอีหน้าต่าง มีฝั่งนี้เลย เอ๋ซ้ายขวากัน มันหน้าต่างรอบแน่นอนอะต้องสืบหรอก อีเอาวะถ้าผมพุ่งไม่ได้เนี่ย โอ้เดี๋ยวนะไม่พักไว้หรือองศาไม่ได้ หน้าต่างรอดไหมจีไอพวกนี้มันวนเวียนอยู่แค่นี้แหละ เอ๊ะช่วยกัน อะไรเป็นบุมบัมบุมบัมอ๋อคุยหลุม โอเคช่างมันแล้วกันเอาหาย หาย อ๋อนี่ไง โอ้โห อะไรมันจะแบบเนียนไปกับหญ้าขนาดนั้นเขาเด็กจะปั่นเครื่องนั้นปะ คือผมไม่รู้ว่าลองด่วน เฮ้ยยังอยู่ที่เดิมเฮ้ยใจเย็น นี่ยังพับจอเล่น YouTube อยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเกินนะเพื่อน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแต่อีกาขึ้นหัว จะเอ๋ เอาวะ อีติ๊กเล่นมาวันนี้เพื่อน ติ๊กไฟเหรอ ติ๊กไฟอีเอาวะ ไม่ให้โดดอะไม่ให้โดดอะมาดิ กันหน้าต่างนะลงมาไหมรอบเนี้ย นี่เอาวะคนนี้จุกจุกลมคมกิบ ฉีกไหม ไม่ฉีกอะไรไปฉีกล่ะอย่างนี้ผมทันนะ เฮ้ยสุดยอด เมื่อกี้ผมตีโดนไปแล้วแต่แบบ พอเขากดตายยากปุ๊บตัวผมเด้งออกมาข้างหลังเลยเมื่อกี้เห็นป่ะเอ้ยก็แหลกอะไรวะเนี่ย มาเพื่อนไม่ตายยากกันนะ อีอยู่นี้จุลงคมกิบ ฟาดไปก่อนแล้วกัน จะมาแบบตัวซ้ำตัวเซียนแก้สถานการณ์ที่เพื่อนใช่ป่ะ ถามจริงที่ผมอารมณ์ร้อนมาทำไมวะเนี่ยคือ ไม่เจอใครเลยเนี่ย โคตรไร้สาระเลย <laughs> กะจะมาแบบติดเล่นแบบตีไหลตีไหลให้ตายผมว่าน่าจะเป็นด่านกว้างนี่แหละ คือได้เป็นอย่างนั้นนะฮะด่านกว้าง <laughs> ปั่นอยู่ไหนเพื่อน เฮ้ยอยู่ข้างนู้น เอาเครื่องนี้ก่อนเหรอปั่นเยอะด้วย เครื่องนู้นผมไม่ได้วาง แท็บไว้นี่หว่าเฮ้ยปั่นจนเสร็จอะถ้าผมมุดเข้าบ้านใหญ่ทันปะเนี่ยจะเอดูหน่อยดูดูทรงหน่อยเอ้ยทันทันทัน เจเป็นเป็น ข้อเด็ดนะที่วิ่งมาช่วยอะมองซ้ายมองขวา เฮ้ยไม่ว่ะ วิ่งกลับ วิ่งอ้อมหลังไปละ เจเอเพื่อน เฮ้ยไม่ไม่เห็นรอยเท้า ออกทางหลังแล้วโอ้โหวิ่งยาวเลย นี่ไงเห็นละ แต่ทีอะไรแบบ ติดลงติดเลนไปก่อน เครื่องเหลือสี่เครื่องแล้วเขาเด็กคนนั้นก็แบบ เพิ่งจะมาจูบผมเอ้ยรอยเลือดไอ้ที่เพื่อนเหลือสามละไม่ได้แล้วผมติดเลนอย่างงี้ไม่ได้นะ ใจเย็นสู จะมาเดินย้อนสอนอย่างงี้ไม่ได้ โอ้โหนี่แมสอะไรเนี่ยแมสสามแถวหรือแมสอะไรเนี่ยคืองงอะตอนเนี้ย เฮ้ยแต่ยากยังคมเลย ไม่ทันอะ โอเค เฮ้ย มีคนกรีดไหมไม่มีแหละให้ตาย เขาเอาอะไรนะ ไปชักวิญญาณมาเลยถามจริงทำไมมันเงียบอย่างเงี้ยไม่เห็นมีใครกรีดร้องเลยเลย เสกยังไง โอเค ผมจะไม่ติดเลยละเพราะว่า เสือกับปั่นไฟกันสุดจัดอยู่ละมุดไปเลย ไปคุมเครื่องกันเหรอ ทันไหมเนี่ย เอ๋ ทันไหม พี่เชี่ยววะ ตายยากก็ไม่ทันหรอก โอ้โหคนนี้ได้แบบแปดสิบเก้าสิบแล้วมั้งเนี่ย วิ่งฉี่นะละไอ้อยู่นี่ไอ้นี่มันตัวแสบจะ มาโซซัมโซเซียนอ๋ออันนี้คือแบบต่อ เอ เอฟ เค ก่อนใช่ไหมไม่งั้นแบบ <laughs> อันนี้คือแบบจุ๊ห้าเครื่องโชว์ใช่ไหมล่ะ เจเป็นเอาไว้แหละ ผมไหลต่อเลยมา มันใจในการส่วนตัว คือผมอุตส่าห์แบบปล่อยให้เขายืน เอ เอฟ เค กันโคตรนานคือแทนที่จะแบบ เฮ้ยมันทำตัว toxic เฉยๆ ไม่มานะบทเนี้ย แต่ยาก เฮ้ มา ปล่อยเลย เฮ้ เชอรี่ปล่อยไว้ก่อนนะเอาคนนี้มั่งดีกว่า ไปดึงเพื่อนปะไอ้โคตรเซียน โคตรเซียนโรงเรียนจีน ยี่ลมไผ่เลยวะ โคตรจะโลกเลย เฮ้ เอาจริงดีกว่าเลิกติดเล่นเถอะ เขาอยู่หลังเนินเนี่ยนะ หายเฮ้ยวิ่งขึ้นบน ไปดึงคอเด็ดคนนั้น คนนี้มันเล่นเป็น คือเขาแบบเรียงลำดับเหตุการณ์ถูกเลยว่าควรช่วยคนไหนก่อนเนี่ย เจ๊ สมองขวา อีเอาวะ อีเอาเด็กเขาล่างลุกมาได้ไงวะเนี่ย เจ๊เพื่อนนี่ไง มองแต่ข้างหลังอะไม่มองหน้า เอ๊ะ สะกิดเพื่อนสะกิดเพื่อน ไอ้นั้นมาช่วยแล้วทันปะเนี่ย ฟาดหัวไปกันเฮ้ยโคตรแต่ยากเลยวะ โคตรเซียน มาขึ้นมา พอกันทีเถอะ มอบสักที อะไรจะแบบอือหือไปลงข้างล่าง โดดไม้ดีวะ ไหนนี่ มอบไปเพื่อนอย่าแบบ <laughs> ใจสู้ขนาดนั้น คือผมได้อยากแบบ เปิดเพลงใจสู้หรือเปล่าให้ฟังแหละ <laughs> แทงหลังเนี่ยไม่มีเขาแตะเพื่อนไปแล้วเนาะ ติ๊กฟงติ๊กไฟเขาเด็ดนี่แบบปล่อยให้ยืน เอ เอฟ เค อย่างนานไม่สัมไม่อะไรนั่นน่ะ ตอบแทนเลยก็ toxic อย่างเงี้ยไม่มีมารยาทแล้วซะเลย เอ๊ะอยู่ข้างบนสองคนเนาะไม่รู้ว่าอาคารเปลี่ยนทีกันหรือยังเอ๊ะมาเพื่อนมา อีกคนหนึ่งอะเอ๊ะอยู่ข้าง เอาแขวนคนนี้ก่อนเนาะ ไม่มีใครมีลูกเองใช่คือผมก็แบบ ภาวนาให้แบบเขาไม่มีลูกเองกันอะแต่ก็ไม่มีจริงๆอะก็โอเคละโอเคเพื่อน ก็ไปกด เอ เอฟ เค ใหม่ตาหน้าแล้วกัน <laughs> คือถ้านายไม่ เอ เอฟ เค นายจะจุกแบบมี challenge จุกสี่ห้าเครื่องติดแล้วบ้างเนี่ย คือเขาค่อนจุกเป็นนะแต่ เขาติดเล่นไปไหน มุดหลุมเล่นหน่อยแล้วกัน วางอะไม่ใช่ทำ ก็ จี จี แล้วกันนะโอ้โหดูของดิเขาเอาของมาแบบโคตรจัดเต็มเลยนั่นน่ะเอ๊ะ จี จี ผม มาด่าของตระกูลยามาโอกะ นี่มันด่าของน้องลิน เกิดมาก็วางหลุมเหมือนเดิม ไม่เล่นมันแปลกอะเล่นตอนนี้ก็ชิวๆอะเกิดวางหลุมเกิดวางหลุมนี่ไงโหไปผมว่าไม่ได้วางละไอ้พวกนี้มันอยากจุ๊กอยากทำ challenge นี่ยืนมองหน้าได้ว่ะอันนี้มันเซียนหลอกไฟก่อน หลอกไฟก่อน ไม่จะลงไม้อะ ไม่หยอกลงไปก็โดนฟาดหน้าไปก่อน ไอ้พวกนี้อยากทำคอนเทนต์กัน วันลงกันเนาะ ไม่ต้องรีบอะ ให้เขาแบบ เจ็บปวดรวดร้าวไปก่อนนี่ไงผมเจอรอยเท้าอะ เฮ้ยเฟิงหมิน จะมาแบกเพื่อนไหมอีกคนหนึ่งไหม ฟาดไปก่อนผมไม่ได้ตะพบตีเลยนะคือจังหวะไม่ค่อยมีอะ เจ๋ จ้างเจ็บปวดกันเนาะเพิ่มความแบบเร้าใจในการไล่หน่อย โอ้โหไอ้ก็กดตีไปก็เรียบร้อยแล้วไม่น่าไปงานแบบติดเล่นเลย เกินเพื่อน ไหนละนี่คนนึง ผมว่าเขามากันตีสี่อ่ะเขา family แน่นอนถ้าผมไหลอย่างเงี้ยเขากลับมานี่ไง ใจเย็นเพื่อน ติดเล่นอย่างนี้ไม่ได้ ตายยากอะโดนพี่กัน ยังมาช่วยอยู่นะยังพี่ถูกอ่ะ โอเคอีกคนหนึ่งสุดท้ายเห็นละ นี่ไง ติดเล่นเกินเพื่อนติดเล่นเกิน ติด เล่นกันโอ้ยผมเนี่ยติดเล่นให้ตาย จิวลูกเองได้ไงวะน่ะ เอาไหมไหม โอเคลูกมาหมดละ ก็ให้เขาเสียไม้เด็ดไปก่อนเนาะแต่ต้นเกมเลย ไม่ถึงได้ไงวะนะตบก้นไปแล้วนะลงมาใช้ขวา อีเอาว่ะคนที่มันเซียน คนที่มัน เซียนเฮ้ยไม่เคย ติดเล่นอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย โอเค พอละ แขวนเลยดีกว่า โอเค อย่างน้อยจิวก็เสียไม่เด็ดไปตั้งแต่ต้นเกมอะ ท้ายเกมก็ไม่ต้องมีลูกเองใช้กันนั่งฮิวนอนฮิวกันอยู่สามคนคือก็แปลว่าไม่มีใครปั่นไฟนะเสียเวลากับเนียวนั้นเยอะมาก เนียนไหม เนียนแน่นอน นี่ไงลงมาใช้ขวาปะ ล้มเลย มาเพื่อน คือแบบ ฟื้นตัวอย่างไวอะ คือเหมือนมีกันตันในตัวเลยอะ วนต่อไหมไม่วนละ ฉีกเลยไอ้พวกนี้มันฮิวกันต่ออยู่แล้วไม่ไปไหนกันไกลหรอก ที่แฟมิลี่ นี่ไม่อยากจุกกันวะ อีกรอบไหมตายยากนะคนเนี้ย เฮ้ยโคตรเซียนโรงเรียนจีน มีแห้งหลังอะคนนี้มีแห้งหลังแน่นอน เอาว่ะ เอ๊ะไม่อุ้มนะ ให้เขานอนเซเซลนั้นไปแหละคนนี้ดีกว่านี่ลูกเองคนนี้เป็น ชื่ออะไรเนี่ย อ่านชื่อไม่ออกยุบโอ้โห เจ๊เอ๋เพื่อน ยี่หว่าวิ่งรอบยาวด้วยนะ คนนี้มันเซียน หลอกไฟยึกยักหลอกไฟซ้ายขวา มาเพื่อนก็เสียงมายาวๆไป นี่ก็จะส่องไฟอย่างเดียว มาฟื้นตัวเร็วนะ โอ้วะ จะเข้าบ้านเล็กเฮ้ยนี่เขานั่นลูกเองแหละถามจริงลูกเองกี่คนเนี่ย เอ๊ะเล็กสมัยนะอย่างเงี้ย หน้าต่างปะ เอ๊ะ มีคนอยู่ใกล้อะไหนละ ไม่รู้ละไม่น่าอยู่หรอก <laughs> น่าจะหลอนไปเอง อุ้มกันเลย คือยังเสร็จเครื่องแรกเนาะ คิดว่าเครื่องที่สองน่าจะตามมาอีกไม่นานแหละ ถ้าผมยัง เล่นแบบว่า ไล่แบบไหลๆเรื่อยอย่างเงี้ย เจ๊ นี่ไงตรงเนินโหปั่นสองด้วยเพลินๆเลยอะตอนนี้แบบเพลินๆเจ๊เฮ้ยเกินเกิน เอ๊ะโอ้ไม่ได้สองละสามเลยแหละ นี่โอ้โหงานไม่ได้ตอนแบบลงเนินมา นี่มันวิ่งแบบไม่มองหลังกันเลยอะ โอเคเนี่ยไปช่วยนะ ไปซ้ำดีกว่า ไอ้พวกนี้มันแบบจุคม จุกลมคมกริบกัน ไม่ใช่ว่าเป็นยูอีอะ ลงหน้าต่างไหม ไม่ วิ่งยาวเลย อันนี้วิ่งยาวอีกคนไหม รอช่วยวะปะ ไม่อะวิ่งยาวไปละโอเค แขวนเลยฮะ ให้เขาแบบเสียลงเสียเวลาอยู่กับผมก่อนเนาะ เจ๊เป็น ซ้ายขวา <laughs> เครื่องมันใหญ่เพิ่งเสร็จเครื่องแรกเลยนะ โอ้โหอย่างนี้ก็จะไปปั่นตรงเนินต่ออีกอะ ถามจริงใจมันโคตรได้ แหมเพื่อนนี่คนนี้เจ็บด้วยเอาสุดว่ะ เอาสุด เกิน ตัวเองก็แบบเจ็บอยู่แท้ยังจะแบบอะไรจะแบบปั่นไฟกันสุดขนาดนั้น ก็ไม่แปลกอะมันเป็นนิสัยของ เซอร์แรงสูงนะคือ เขาจะยอมแบบ สิ้นชีพเพื่อเครื่องติดอะ <laughs> อันนี้ยิ่ง regroup ที่เดิมใช่ไหมเนี่ย แหม เปลี่ยนคนมั่งเนาะ นี่คนนี้นี่จูเลนไทน์ ไล่มันมันดีกว่า ลงไม้ไหม ไม่ใจมันโคตรนิ่ง หมา นี่ใครเนี่ย นี่เป็นเฟิงหมินเนี่ย ปีนช้าก็โดนฟาดด้วยกัน ป๊อปยังเหลืออยู่ฮะก็ นี่โอ้โหช่วยกันไวเกิน มาเพื่อนมาไม่มีใครรอลงไม้หรอก แล้วเขายังช่วยกันอยู่ตรงนั้นอยู่เลยรอบต่อไปผมต้องไล่เนียข้างบนอ่ะเพราะว่า เขาจะตายละ ยิง regroup เพลินๆเลยว่ะ ห้องวีอยู่บ้านใดอยู่เนี่ย เอ๊ะลงห้องวีทันปะเนี่ยลองลากลงก่อนเนาะนี่ไงอย่างนี้เองทันอยู่แล้วน่าจะลากลงสองเลยแล้วก็แบบยืนเฝ้าเลย <laughs> ผมจะแบบดูแบบน่าเกลียดไปวะเนี่ย เอ๊ะตอนแรกว่าจะวางหลุมไม่วางละเขาน่าจะมาช่วยแบบนี่ไงช่วยกันเพลินๆเลย เอ้ยตายยากเลย ถ้ากดตายยากงี้แปลว่าไม่มี Borrowed Time นะ เจ๊เพื่อน เฮ้ย Borrowed Time ถามจริงมี Borrowed Time แต่ก็ยังแบบจะกดตายยากอยู่อะ อะไรวะน่ะ โอเค ไหนเป็นเฮ้ยลงไปช่วยแล้วไปเกิน เฮ้ยไม่ถูกอ๋อถ้าแบบ ที่ต่ำลงที่สูงนี่คือ Borrowed Time อะไม่อะเอาคนนี้ดีกว่า เจ๊เอ๋ตายยาก เฮ้ยคนนั้นเข้ามา เข้ามาดึงจิ้วแบบโคตรเพื่อนรักกันอะ แบบรักเพื่อนมากๆอะ เฮ้ยโดนนะฮารุไม้นะ นี่เอาเนียดีกว่าเนียตายนะ เอาว่ะคนนี้มันเซียน แบบซ้ายขวาแหละซ้ายขวายึกยักยึกยัก <laughs> เชิงหน้าก็โดนฟาดหน้าไปก่อน เอ๊ะคนนี้ตายแล้วคนอื่นช่างมันแล้วกัน คนนี้ตายก่อน อีอะไรจะถอนเสาไม่ไม่ยอม โอเคแค่นี้แหละ โอ้โหแบบ จุ่มจุ่มฮิวกันเพลินๆอีกคนหนึ่งไหมผมว่าไม่น่าทันอ่ะ น่าจะได้แบบ แค่ไม่ยุอีก็จิวที่จะฮิวเสร็จ ตรงนี้นะ ไอ้ที่ไม่ถึงเอาอะไรที่กดตายยากด้วยแหละแบบโลกเกิดละ เฮ้ ผมไหลต่อนะมา ถ้ามีโอกาสไหลได้ก็ไหลเลยฮะ เป็นการกดดันเจอเลยนะ โอเค คนนี้แบบจุ๊บแบบไม่มองหลังอะ เฟิงหวินคนนี้ เฮ้ยโอ้โหวิ่งลายโคตรแปลก เฮ้ ไปหาจิวกันดีกว่ามา น่าจะดึงเพื่อนเพลินๆเลย ในตู้ปะเนี่ย ไม่ใช่เฮ้ยโอ้โห ลุกเองกี่คนเดี๋ยวถามจริง เยอะเกิน คือแบบเยอะเกินแล้วลุกเองเนี่ย น่าจะมากันทุกคนเลยบางเนี่ยผมไปหาผู้มีคนนี้ว่าผมว่าลุกเองแน่ๆปะเนี่ยไม่เอาไม้กัน เฮ้ยได้ยินเสียงใจอยู่นู่น นี่ไงกำลังคุยหลุมมันเพลินเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องยูไปไหนละจูเลนไทย เจ๊เอ๋ซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้ยวิ่งโน่นละวิ่งยาวเลยคนนี้นี่มาเราจะมาจู้กันรอบสุดท้ายมา จนลาเซอร์เวล มาคุณจิวเลนไทย นี่ยากกว่า หน้าต่าง นี่โอ้โหนี่มันหลอกโดดนี่มันเซียน เฮ้ โดน ตัวเราพุ่งไกลอยู่นะ โดนหน้าต่างไปละ รอบนี้มาเรียต้องเสียไม้นะ รอบนี้คือจบอ่ะยังจะบุญอยู่เหรอถามจริง โคตรเสียโรงเรียนจีน โอเคจบเกมทันทีอะ ลูกองลูกเองนี่คือแบบหมดกันละมั้งเนี่ย ใช้กันแบบพร่ำเพรื่อใช่ไหมโอเค บ้านใหญ่โอเคมีอยู่อีกบ้านใหญ่เหรอก็มุดไปเลยฮะ เจ๊เอ๋เป็น น่าจะคานไปหาเฟิงมินแหละในความคิดผมนะ เขาแบบรักกันอยู่แล้ว ก่อนตายก็แบบขอนอนอยู่ใกล้กันหน่อย <laughs> นี่ไงแต่ผมไม่เจอเฟิงมินอะ ไหนเนี่ยเจอยูอิ เอเป็น ผมเจอยูอิแล้วแต่ผมไม่เจอเฟิงมินอะเมื่อกี้คานอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอโอ้ยขี้เกียจหาละโอเคขอแล้ว เอ๊ะลงห้องวีก่อนนะไม่ไม่ลงละขี้เกียจ โอ้โหหายเลย ที่หายจริงหายจังเลยเนี่ยไม่รู้หลุมเกิดไหนมีคนล็อกหลุมป่ะไม่มีเอาอะไรมามีล่ะ <laughs> หายแบบจริงจัง แต่ เฟิงมินลูกหายไปไหนคือเมื่อกี้เห็นออร่าแบบเขาอยู่แถวนี้ไม่ใช่เลย
Five minutes later.
โอ้โหตรงนี้เองเกิดแบบไกลเลยนะ เชแห้งตายไปละก็ เป็นไงบ้างสายนี้ ผมว่าเป็นสายที่โอเคนะคือมัน พุ่งได้เรื่อยแล้วก็แบบเวลาคนพับพับไม้มันก็แบบสตันแค่แป๊บเดียวด้วย ถ้าอยากเล่นในโอ้โหก็ลองเซตนี้ดูฮะผมเซตนี้โอเคเลยก็ จี จี เนาะขอบคุณที่ดูครับผม